เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครยังไม่กดไลค์คลิปนี้ขอสัก20ไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตปลาเดือนเมษายนนะว่าผมจะมีอะไรออกมาขายมั่งนะ ปลาก็พร้อมขายก็น้อยอยู่นะช่วงนี้นะ <laughs> นี่ก็ได้สั่งถังมาฟอร์มแล้วได้เต็มเครื่องเลย แต่ยังไม่รู้ว่าไปลงที่ไหนนะ <laughs> นี่ พร้อมขายก็จะมีเป็นพวก Black Star แล้วก็เป็นพวก Yellow นะ Yellow Star นะ ก็จะเริ่มพร้อมแล้ว แล้วก็พวก Red Star นี่ก็ยังนะ อีกพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวโชว์ของก่อน อุ้ยตัวเมีย นี่ Star หรือเคลือบเนี่ย นี่โอ้ ยังไม่ได้คัดลงถังเลยนะพวกนี้นะ เห็นนะ เปอร์เซ็นต์ลอกดีนะครับข้อนี้ อุ้ยทำไมมันติดนีโม่มา ขอดูหน่อยดิ นี่ติดนีโม่มาทั้งนั้น ไปไหนแล้ว ที่ฟาร์มผมจะทำแนวกาแล็กซี่ทั้งหมดนะครับโละสายอื่นทิ้งหมดแล้ว นี่เห็นไหม ทำไมมันติดนีโม่มา งง งในงง <laughs> ติดนีโม่มาทั้งนั้นนะฮะ ดูเครื่องโคตรดีฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปหมักสีให้ดีฝ่าเอามา นี่ โคตรเยอะฮะข้อนี้ แล้วก็จะมาเป็น ไอ้พวกนี้ยังไม่ได้ปล่อยนะนี่ก็จะโหคอกนี้ทีเด็ดเลยผม อันนี้ก็จะเป็นไอ้นี่นะ Red Copper นะฮะ นี่ก็คอกเดียวกัน สองอันนี้ เยอะนะครับเนี่ย ลายไทย ใครสนใจนะติดต่อมาที่ว่าผมไม่นั่นนะครับตักบอกคู่250รวมส่งนะ เห็นไหม เมื่อตอนนี้ปลาเล็กๆเยอะที่ว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์สดก็ปลาเล็กมันเยอะนะฮะ อันนี้ก็สองหางไงมาดูผมเทเลยดีกว่า ยังเทได้ไหมอ่ะ เทได้นะฮะ นี่ก็เทพูดถึงว่าต้องอีกวันหนึ่งนะกว่าจะได้เทนะฮะแต่ว่าผมก็ใจร้อนนะ เทเลย <laughs> ผมแช่ไว้ตั้งแต่เช้าแล้วฮะ ถ้าเกิดรีบเทอย่างนี้ผมจะให้พ่อปลาเลี้ยงลูกวันหนึ่งนะ เนี่ยเพื่อนๆตอนหน้าเพื่อนๆขัดนี้พวกนี้ออกด้วยนะฮะ มันจะทำให้ลูกปลาป่วยได้นะเนี่ยพวกเนี้ย ส่วนนี้ก็เป็นพวกแนว กาแล็กซี่ครับเพราะผมจะเน้นแนวกาแล็กซี่นะ ทั้งนั้นเลยครับ เห็นไหม ดูปลาดีกว่าว่าผมปล่อยรัดไป นี่ แบ็กสตาร์ <laughs> มุกทอง อุ้ย มาวอดแตกอะหนู ร้อนเหรอ นางไม่ร้อนนะแต่วอดแตกเฉยเลย ปลาแพงๆนี่เวลาจะซื้อเข้ามาก็เป็นไงทุกทีนะ เพาะยากนะ <laughs> นี่ฮะ ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ เห็นอาหารก้นๆไหมไหลฝนมันตกไหลขึ้นน้อยนะผมก็ต้องเอาอาหารประคองไปด้วย นี่คอกอะไรอ่ะ ฟืบ ดูหน่อย นี่น่าจะเป็นเรดคอปนะครับ พอแดงแปรดเลย จำได้ไม่หมดนะว่าเพราะอะไรไปบ้าง <laughs> แต่ดูคร่าวๆแล้วก็น่าจะเรดคอปอะครับ วันที่13ผมจะมีไลฟ์สดนะฮะของเด็ดเลย นี่ก็สายคอปเหมือนกัน เห็นไหม มีเพื่อนถามผมมาถามผมอยู่คนหนึ่งว่าทำไมไม่ใส่ไม้น้ำอ๋อผมไม่ใส่ครับใส่แล้วมัน ดูรกนะ เวลาเราเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรมันยากลำบากผมสายขี้เกียจ <laughs> นี่อะไรเนี่ยอ๋อเรดคอปคอกเดียวกันนี้แยกสองกระมังนะเยอะเกินครับต้องแยกสองกระมังนะ ดูดิ เห็นไหม เอ้ยทำไมติด yellow คืออะไรวะเนี่ย เห็นไหมติดไส้เหลืองนะเพื่อนๆเห็นไหม เกินไป นี่อีกแก นี่ก็กระมังนี้ก็กระมังนี้ก็ครบเหมือนกันแต่ว่าทำไมมัน เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ไม่ตัวเมื่อกี้ติด yellow วะ เนี่ย เดี๋ยวมันจะลอกใสนะครับพวกเนี้ย ลอกใสแล้วไปสี นี่ก็คอกเดียวกันนะฮะ จะห่วงหน่อยพวกนี้ ห่วงหน่อยห่วงนิด <laughs> เนี่ยทีเด็ดจะอยู่อันนี้นะฮะ ผมทำเป็นแบ็กสตาร์มุกทองให้สีมันลอกขึ้นง่ายเอ้ยมุกขึ้นง่ายขึ้นนะ นี่เราจะมาดูกันทีเด็ดผม นี่เห็นไหม เยอะนะฮะ นี่ มัน500ตัวนะ นี่เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะติดตามให้ดีนะทำไมมันสีเขียวใช่ไหมเห็นเพื่อนเห็นไหมครับ เนี่ยติดเขียวแล้วก็ติดสีคอปก็มี น่าจะเขียวเว้ย นี่คอปมาโชว์หน่อยเร็ว ผมได้ตีออกนะครับเพราะว่าสายเก่ามันอุ๊ยนี่ศัตรูตัวร้ายเลยเพื่อนๆ ใครเจอในบ่อนะรีบเอาออกเลยนะไอ้ตัวบ้าเนี่ย มันแดกลูกปลายับเลยนะฮะเห็นไหม <laughs> อีห่า เนี่ยฮะ นี่พวกนี้ก็เริ่มลอกแล้ว เป็นคอกพี่นะแต่ว่าผมไม่ได้ตีผ่านะแต่อันนี้ตีผ่าติดเยอะด้วย นี่คอกพี่มันก็จะเขียวประมาณนี้ แต่ว่าผมเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเห็นว่าความตั้งใจผมว่าผมทำอะไรนะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ออกให้ มันจะเขียวเยอะ ดู เฮ้ยทำไมอันนั้นผมงงว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น งั้นก็ วันที่13 1 ทุ่มขึ้นไปนะเตรียมตัวไลฟ์ผมจะไลฟ์ประมูลนะครับเตรียมรอนะครับไลฟ์ส่งท้ายนะครับ ช่วงหยุดยาวนะงั้นก็ขอคนนี้ยังไม่กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับงั้นก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ